Benz e200 Facelift เช็คระยะ150,000ทำอะไรบ้าง วันนี้วินคาจะพามาชมท่านผู้ชมนะถ้าคุณไม่อยากจะเสียกลางทางนะ ไม่อยากกินข้าวลิง อยากขับเบนซ์อย่างมั่นใจ แล้วก็ขับไปไหนใครๆก็ยอมรับ วันนี้ผมจะพามาดูเนี่ยคันนี้เป็น e200 Facelift ปี 2013 ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตรตัวนี้เขาเรียกว่า M274 นะเนี่ยท่านผู้ชมก็คือการเช็คระยะที่150,000ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาในส่วนของการรั่วซึม ซะเป็นหลักนะ อย่างเช่นออยเครื่องออยเกียร์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหลักๆของ M274 หรือแม้กระทั่ง M271 Evo เหมือนกันหมดนะในตระกูลนี้อย่างนี้ช่างเรารื้อออกมาแล้วทีนี้เรามาดูว่าจะทำอะไรบ้าง ซึ่งมีการสั่งอะไรมาแล้วนี่ฮะหลักๆเลย ปั๊มน้ำไฟฟ้าตัวนี้ก็ประมาณหมื่นกลางๆนะเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ ของใหม่เลยครับ ใหม่กริบเลยเนี่ย ต่อมาก็เป็นในส่วนของ วาล์วน้ำ วาล์วน้ำก็เป็นวาล์วน้ำไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ตัวหนึ่งก็ประมาณ เกือบหมื่นนะตัวนี้ 9,000 กว่า ก็ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นปั๊มติ๊กเนี่ยคันนี้มีปัญหาในส่วนของ ปั๊มติ๊กด้วย O-ring ปั๊มติ๊ก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น oil เครื่องเนี่ยมีในส่วนของการรั่วซึมด้วยนะฮะป้องกัน oil เครื่องแตกนะถ้า oil เครื่องแตกก็ น้ำ coolant เข้าเครื่องอันนี้ก็ เครื่องน็อกเลยนะลูกสูบติดเครื่องน็อกชาร์ปออกชาร์ปการละลายเนี่ยก็เสียหายเป็นแสนเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของประเก็น นี่ฮะ ประเก็น oil เครื่อง ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ O-ring นี่ครับ O-ring ท่อไอดี ประมาณ4ตัว เพราะว่าเป็น เครื่องเบนซิน4สูบ ทั้งหมดนี้ ก็ถือว่า ใช้งบพอสมควร นะตัวออยเครื่องเนี่ยก็ เกือบหมื่นนะท่านผู้ชม ครึ่งแสนประมาณครึ่งแสนท่านผู้ชม ก็พอสมควร ค่าใช้จ่ายพอสมควรนะสำหรับ e200 Facelift ปี 3 คันนี้ แล้วสำหรับคนไหนที่อยากจะ service ซ่อมก่อนเสีย อยากจะรู้ค่าใช้จ่าย อยากจะรู้ว่า ใช้เงินประมาณไหน ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจาก benz vip ได้ benz vip ของเราก็ให้คำปรึกษาฟรีท่านผู้ชม สอบถามกันได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน มีปัญหาเรื่องรถเบนซ์มือ2รถเบนซ์ใช้แล้วโทรมาที่เบอร์ 0818561515 0818561515 benz vip อยู่ซอยรามอินทรา93 กรุงเทพมหานคร ใกล้ๆกับแฟชั่นไอแลนด์เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา โทรมาก่อนนะท่านผู้ชมถ้าหากว่าคนไหนอยากจะ service เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเพราะหอยมันอาจจะติด จะได้ไม่เสียเวลารอคอยเนาะ 0818561515 0818561515 benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ